เปิด 11 นักเตะและโค้ชยอดเยี่ยมรีโว่ไทยลีก 2023-2024 นัดที่ 6 ไทยลีก ประกาศ 11 ผู้เล่น และกุนซือยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ฤดูกาล 2023-2024 ประจำสัปดาห์ที่ 6 ระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึงวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในสัปดาห์นี้มีแข่งขันเพียง 7 คู่เท่านั้น เนื่องจากคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างทูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดรังพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกเลื่อนการแข่งขันออกไป เนื่องจากฝนตกหนักสนามไม่พร้อมใช้งาน โดยวีคนี้การท่าเรือ FC อีกหนึ่งแคนดิเดตลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ กลับมาฟอร์มดุในบ้านอีกครั้ง โดยการเปิดสนามแพทสเตเดียมถล่มขอนแก่นยูไนเต็ด 6-1 ทำให้สองหัวหอกแซมบ้าอย่างแฮมิลตันซัวเรสยิง 2 ประตู และบาลอสทาเดลียิง 2 จ่าย 1 ก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมในนัดนี้ รวมถึงโค้ชยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของโค้ชอันสุรพงษ์คงเทพเช่นกัน สำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 6 มีดังนี้ ผู้รักษาประตู บุญเกียรติวงศาแจ่ม อุทัยธานี FC กองหลัง ชยพลซับมา เมืองทองยูไนเต็ด เวลโกฟิลิโปวิช ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด เดียโกหลุยแลนดิส ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด เวลลิงตันพีออลีโปลิเทโร FC กองกลาง เดนิสวิลานูเอลาโปลิเทโร FC วิรเทพป้อมพันธ์ เมืองทองยูไนเต็ด มาตินเอ็นจีวา ราชบุรี FC กองหน้า แฮมิลตันซัวเรส การท่าเรือ FC บาลอสทาเดลี การท่าเรือ FC อีกอร์ซิเกเยฟ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม สุรพงษ์คงเทพ การท่าเรือ FC ขาเก้าอี้มั่นคง วงในฉลามเผยไม่มีทางปลดเทกุซังแน่นอน แม้ว่าผลงานของชลบุรี FC นัดล่าสุด จะเปิดบ้านแพ้ให้กับอุทัยธานี FC 0-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีกระแสของแฟนบอลหลายคนที่เริ่มไม่พอใจในการทำงานของมากุโตะเทกุระโมริ กุนซือใหญ่ของฉลามชลที่พาทีมทำผลงานน่าผิดหวังในช่วงเวลานี้ แต่ล่าสุด มีรายงานมาว่าจากข้อมูลวงใน สโมสรยังไม่มีความคิดที่จะแยกทางกับมากุโตะเทกุระโมริอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมว่าชลบุรี FC เป็นทีมดาวรุ่งที่กำลังรอวันเติบใหญ่ และแกนหลักก็คือแข้งทีมชาติไทยU23 หลายคน นำโดย 3 ผู้เล่นที่ขึ้นชุดใหญ่ช้างศึกไปแล้ว อย่างชันณรงค์พรหมศรีแก้ว ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ เบนเดวิด ยศกรบุรพา และยังมีทรงชัยทองฉ่ำ บุคคลีเหลมดี พงศกรตีศาสตร์ ทำให้เป็นกลุ่มอนาคตที่ฉลามชล มองว่าน่าจะต้องมีคนปั้นเด็กพวกนี้ จึงเป็นสาเหตุที่พวกเขาอยากจะทำงานแบบญี่ปุ่นในการสร้างทีมแบบระยะยาว โดยการให้โอกาสเทกุซังในการทำงานตลอดฤดูกาลนี้ แม้ว่าเกมหน้าจะต้องพบกับกระดูกชิ้นโตอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามช้างอารีนาในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ก็ตาม